สวัสดีครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้ชมกันอีกสักองค์ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน ชายจีวรหนา องค์นี้ เป็นเนื้อเกสรหนึกนุ่ม เนื้อเก่า มีการหดเหี่ยว ของเนื้ออย่างเห็นได้ชัดครับ ตามซุ้ม เราจะเห็นความเหี่ยว หดของเนื้อ ชัดเจนครับ เป็นพระเนื้อละเอียด อย่างที่บอกครับ เนื้อเกสร ดูมันวาว ถ้าได้สวม คล้องแล้ว ผิวจะมันวาว สวยครับ เป็นพระที่สมบูรณ์ อีกองค์หนึ่งครับ ดูง่ายสบายตา ไม่ต้องมีข้อขัดแย้งครับ พระแบบนี้ ดูยังไงก็ ไม่เบื่อครับ มีมิติของพระ มองมุมไหน ก็สวยงามครับ ชมกันชัดๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ก็ได้เข้ามาชม โชคดีและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ